D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ ชั่วโมงที่สองนะคะคุณผู้ฟังเมื่อกี้ ถ้าเกิดว่า ไม่มีแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟิน ไม่บอกชื่อเพลงคุณจำชื่อเพลงได้ไหมพี่กงคุณจำได้ไหมเพลงทุกวันนี้มันเยอะมากนะ
เยอะมากจริง
เยอะมากซะจนแบบโอ้เกือบจำไม่ได้ แต่รู้ได้เสียงพิกซี่อ่า
ๆใช่
สไตล์พิกซี่นี่คือชอบอยู่รู้ยังนะคะก่อนหน้านั้น
อือฮึ อือฮึ
Wish Wish นะคะแล้วก็เป็นได้ทุกอย่าง เริ่มต้นกับอันดับที่หนึ่งสำหรับพีพีกฤษฏ์นะคะ กับลังเลนะคะ ส่วนใครที่อยากฟังอ่าเดี๋ยว ไอเดี๋ยวนะ <laughs> ชื่อเพลงเยอะเหลือเกินตอนนี้นะจังหวะตกหลุมรักใช่ไหม
ครับ
ได้เราสักครู่นะคะคุณผู้ฟังก็ค่อยๆเขาเรียกว่าเรียงลำดับขั้นกันสักน้อยหนึ่งทางเราเปิดกันเป็นระวิงเลยนะคะเมื่อกี้เราคุยกันค้างไว้นิดหนึ่งว่า ระหว่าง
อยู่ก่อนแต่งอืมแล้วแต่งก่อนอยู่
อยู่ก่อนแต่ง กับแต่งก่อนอยู่ คุณผู้ฟังอ่ะถนัดไปทางไหน
ครับ
ถูกไหมคะก็
ครับ
บางคนจากประสบการณ์ แต่งแล้วค่อยอยู่
อืม
แต่ถามแต่ตอบมาว่าแต่ถ้าเลือกได้อยากจะลองอยู่ก่อนแต่ง
อยู่ก่อนแต่งอืม
จำนวนหนึ่งสนใจเรื่องอยู่ก่อนแต่งนะ เพราะว่าเหมือนเป็นเหตุว่า จะได้ทดลองทำความเข้าใจกันซึ่งมันจะต้องคุยกันอยู่บนบรรทัดฐานเดียวกันนะว่าคืออยู่ก่อนแต่งเนี่ยมันจะต้อง มีเป้าประสงค์ที่จะแต่งนะ
ใช่ๆๆ
อยู่เพื่อทดลองใช้เวลาประมาณไหน
อืม
ไม่ใช่แบบว่าเออเหมือนคบกันแล้วก็ย้ายมาเฉยๆ
อืม
และไม่ใช่ก็เลิกคืออันนั้นอ่ะมันไม่ใช่มันก็เลิกจริงแต่ถ้าเรามีเป้าประสงค์ของการจะอยู่เพื่อที่จะไปในทางแต่ง
อืมๆ ใช่
มันจะมีการปรับเพื่อที่จะทดลองใช้ชีวิตเพื่อปลายทางที่มองกันถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเดี๋ยวจะอยู่หรือว่าจะอยู่ก่อนหรือแต่งก่อน มันอยู่ตรงระหว่างทางอ่ะ บางคนอยู่ก่อนแต่งก็ดีนะแต่พอแต่งแล้วก็เปลี่ยนใจ
อืม
หรือบางคน ไปเปลี่ยนแต่งมาแล้วอยู่มาตั้งนานก็ดีแล้วก็ไปเปลี่ยนตอนปลายเหมือนกันใช่ไหมมันอยู่ที่ตัวบุคคล
ใช่ อืม
ว่าเขาไปเจอประสบการณ์อะไรมาหรือมีสิ่งอะไรมากระทบใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่แต่ละคู่นะคะมีความแตกต่างกันแต่มีคนผู้ฟังบางคนถามมาว่า เป็นเลสเบี้ยนใช่ไหม ซึ่งไม่ได้แต่งอยู่แล้วแต่อนาคตอาจจะแต่งได้นะคะคุณผู้ฟังเพราะว่าถ้ากฎหมายมันออกมา
อือฮึใช่ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของสมรสเท่าเทียม
สมรสเท่าเทียมอืม
คุณก็มีโอกาสที่จะแต่งทีนี้มันก็อาจจะเข้าลูปเดียวกันเลยว่าก่อนที่เราจะต้องแต่งและจดทะเบียนเราควรจะอยู่ก่อนหรือแต่งเลยแล้วอยู่
อืม
ใช่ไหมคะก็บอกว่าพอไม่ได้แต่งแต่ตอนนี้เพราะว่าเป็นแต่แต่แต่ด้วยบริบทตอนนี้มันยังแต่งเลยไม่ได้ไงถูกไหมเขาก็เลยบอกว่าไม่ได้แต่งอยู่แล้วก็เลยอยู่ด้วยกันแต่อยากทราบว่าแล้วคนที่อยู่ก่อนแต่งพอแต่งแล้วมีอะไรเปลี่ยนไหมน่าสนใจนะ
อือฮึ อืม
อยู่ก่อนแต่งอ่ะพอเราอยู่กันไปแล้วเราลงตัวเราจึงแต่ง
อืม
แต่มันไม่มีอะไรรับประกันหรอกว่าเมื่อแต่งแล้วจะคงที่ได้เหมือนเดิมป่ะเพราะมันก็มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตตลอดเวลาป่ะ
จริง
มันมันไม่รู้อ่ะ
ใช่ทั้งผู้คนทั้งอะไรต่อมิอะไรนะที่จะเข้ามาเจอกับเราอีกอืม
ซึ่งก็น่าสนใจว่าถ้าใครมีประสบการณ์แบบนี้แชร์มาหน่อยก็ดีนะคะในบางคนในขณะที่บางคนบอกว่าจะอยู่กันแต่งหรือแต่งกันอยู่ไม่สำคัญเท่าอยากอยู่ด้วยกันค่ะ
อือฮึ
อ่ะก็จริง
จริง
เพราะว่าท้ายที่สุดถ้าเราคิดว่าเราจะจับมือฝ่าฟันไปด้วยกัน
อืม ใช่มีปัญหาอะไรเราก็จะต้องแก้กันให้ได้อืม
เราจะเป็นทีมเดียวกันอันนั้นอ่ะมันจะ ไม่ว่าจะอยู่ก่อนแต่งหรือแต่งก่อนอยู่เราจะไม่มีปัญหาแบบเราจะมีปัญหาแต่ไม่มีไม่เป็นปัญหา
อืม
มีปัญหาแต่ไม่เป็นปัญหานะคะคุณผู้ฟังแต่ถ้าเราไม่ได้เป็นทีมเดียวกันน่ะและเอะอะฉันจะเลิกเอะอะฉันจะเลิกอะยังไงซะ
ใช่ จะ จะวิธีไหนก็ไม่รอดอืม
ไม่รอด ใช่ไหมแต่ถ้าตั้งเป้าไว้แต่ทั้งหมดมันต้องกลับมาที่ไม่ใช่ความสุขของเราขึ้นอยู่กับเขานะคะคุณผู้ฟัง
ใช่ครับ ใช่ ๆ
ความสุขของเราต้องเป็นของเราด้วยชีวิตเราใช้ร่วมกันก็จริงแต่เราก็มีชีวิตเราเขาก็มีชีวิตเขาถูกป่ะ
อืม ใช่ครับ
อย่าให้ความสุขของเราขึ้นอยู่กับเขาไม่งั้นจะกลายเป็นขาดเขาเราอยู่ไม่ได้เขาเขาแปรปรวนเราก็รวนไปเรื่อยเลยเสียทั้งระบบถ้าในบ้านคนหนึ่งยังไม่เข้มแข็งอะมันก็รวนไปทั้งหมดนะความสัมพันธ์แต่ไม่ใช่แข็งกร้าวนะ
อืม ครับ
เข้มแข็งกับแข็งกร้าวไม่เหมือนกันและเข้มแข็งไม่ได้แปลว่าต้องทนในสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องทนนะคะถ้าอีกคนนึงทำร้ายคุณไม่ด้วยกายวาจาใจทำร้ายแบบมากๆอ่ะ
อืม
เข้มแข็งไม่ได้แปลว่าต้องทนถึกนะคะคุณผู้ฟังมันคนละคำนะใครที่กำลังอยู่ในสภาวะแบบนี้และตัดสินใจอะไรแบบนี้ก็ค่อยๆคิดค่ะแต่ละคู่มีชีวิตที่แตกต่างกันทั้งหมดทั้งสิ้นคุณต้องอยู่ในสถานะที่ปลอดภัยทั้งกายและใจอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องดูแลนะคะ
อืม
อังคารคลุมโปง สนับสนุนโดย บี บี แอล เอ เอ็ม Spotlight ทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย
ทำไมเขามีเรื่องน่ากลัวมาเล่ากันได้ทุกวันอังคารเลยคุณผู้ฟังนี่ก็ขยันแบบคนนั้นเจอนี่คนนี้เจอนั่นคนเรามันต้องเจอใช่ไหมเหมือนของมันต้องเจออย่างเงี้ยเหรอกวง
<chuckles> ไม่ บางทีเขาก็ฟัง อ่า เพื่อนเล่ามา แล้วก็เอามาเล่าอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ไง
อืม
ถูกแต่บางคนก็มีแหมเหมือนกับแบบว่าเจอมาแบบ
จริง
ของมันต้องเจอคุณฟังเจอผีกับถูกหวยอะไรยากอะคุณระหว่างเจอผีกับถูกหวยอะคุณว่าโอกาสมันจะมีอะไรมากกว่าเจอผีดูง่ายกว่านะ
ผมว่า เจอผีน่าจะง่ายกว่าถูกหวย
ถ้าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยนะ
อืม
ระหว่างถูกรางวัลที่หนึ่งกับเจอผีอะแล้วว่าประสบการณ์ร่วมน่าจะเป็นเจอผี
อืม
ถูกหวยจะดูร่วมยากกว่านะถูกรางวัลที่หนึ่งอะยากกว่าเยอะ
ใช่ครับ อืม
เห็นไหมเราก็มาพบกันเรื่องแมสแมสเพราะฉะนั้นขอเชิญชวนให้ทุกท่านไปลองเจอผีกันนะคะ
<chuckles> แล้วเอามาเล่าด้วย <chuckles> ครับ
แล้วมาเล่านะคะวันอังคารของเราเราเปิดต้อนรับให้ทุกคนไปเจอผีนะคะวันอังคารนี้เจอกันกับคุณต้นกล้าคืนพุธมุดผ้าห่มแต่เรามาเจอกันคืนอังคารกับคุณผู้ฟังพร้อมๆกับ บี บี แอล เอ เอ็ม Spotlight ทุกโอกาสลงทุนในเอเชียโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพนะคะ
อังคารคลุมโปง สนับส